อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ของ Level ไฟว์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็ผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ทุกคนขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็มาเปิดกาชากันก่อนสัก step ที่สองจนถึง step ที่สิบละกัน ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวใหม่มาบ้างหรือเปล่านะครับ ตัวหน้าตู้ก็จะมีก็นี่แหละ อย่างที่เห็น นานาโอะ อิเซะตัวหนึ่ง แกรมมี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ลิเยบาโร่ตัวหนึ่ง ซึ่งผมเองก็ เคยลองทดสอบเล่นไปให้ดูกันละ หก step ครบหมด อ่า มีคนขิงแล้ว มีคนขิงแล้ว มีคนบอกว่าหก step ครบหมดใช่ไหม แต่โดยส่วนตัวผมก็อยากได้ทั้งแกรมมี่แล้วก็ลิเยนะ ส่วนนานาโอะเนี่ยจะได้หรือไม่ได้ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ ตัวละครที่ทำมาเฉพาะทางอ่ะ ทำมาเพื่อลงดันกิลหรือไม่ก็ลงพวกหอคอยอะไรอย่างนี้ไง killer มันเป็นเอสพาดา แต่ถ้าถามว่าเอาไปเล่นปกติอ่ะมันก็เล่นได้ไหม มันก็เล่นได้อยู่นะ เพราะว่า skill สองมันเป็นทั้ง buff โล่แล้วก็ buff โจมตีในตัวเดียวกันเลย อันนี้ก็ดีอยู่เหมือนกัน ยังไงเดี๋ยวเราก็มาประเดิมกันสักนิดหน่อย พอดีแอบกดไปแล้วหนึ่งครั้งแต่มันก็เกลือ <laughs> คราวนี้ก็ไปเริ่มกันที่ step ที่สองกันดีกว่า ก็คงจะดวงดีเหมือนตู้ก่อนๆมั้ง ว่า
アランカル・ウンデシーモ、
อยากได้ควินซี่เลยไม่ได้อยากได้อารันคาเลย
シャウロン。
คนนี้ โดนเล่นตั้งแต่ step แรกเลย สมัคร ไอ ดี ใหม่จะตามคนอื่นทันไหม เดี๋ยวไปเริ่มที่ อ่ะตะกี้ step สองเจ๊งไปละ เดี๋ยวไปต่อ step สามเลย step สาม สามตัวดิ สามตัว ยังไง มันมาแล้ว
僕と傘の華麗な舞踏を目に焼き付けておくといい。
เฮ้ย โอ้โห ถือร่มมาเลย พี่แกถือร่มมาเลยวะ ได้แล้วอ่ะ ตัวนี้คือได้มาแล้วอ่ะ มันจะมีอีกตัวไหม คือมันบินมาสามตัว มันต้องมีสักตัวดิ
やれ。
เฮ้ย อย่าเลย อย่าเลย เป็นตัวหลังตู้ที่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เลย ถ้าเป็นตัวไม่ซ้ำเนี่ยยังพอได้ชื่นใจสักหน่อย เอ้า แอบเจ๊งอยู่หน่อยๆนะเนี่ย หืม ยังไง สาม step ผ่านไป ได้ตัวละครซ้ำ อีกสองครั้งก็การันตีแล้วนะ แต่ผมว่า step ที่สี่มันต้องมาอีกรอบหนึ่งเว้ย แต่มันจะได้ตรงเดทของตัวละครไง มันเราเปิดสิบครั้งอ่ะ เราต้องได้หกตัว นี่ผมเปิดมาสามครั้งผมเพิ่งได้ตัวเดียว แปลว่ามันต้องมาอีกตัวหนึ่ง step สี่ต้องมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ step ห้ามันก็จะมาอีกสักสองสามตัวอะไรอย่างนี้ไงบินมาสามตัวดิ เฮ้ยสองตัวก็ได้ว่ะสองตัวมาลุ้งด้วย
朽木家の誇りにかけて負けるわけにはいかぬ。
ฮัลโหลเบียคุยะ คือ คือแกมาห้าทับห้าแล้วอ่ะแกไม่ต้องมาเยอะขนาดนี้ก็ได้ป่าวะ แกมาห้าทับห้าจนเบิกเนตรช่องหกก็เป็นสามดาวไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องมาเยอะขนาดนี้ก็ได้ป่าวะ
義理立てか。
ลูกรักผมไงหนูเบียร์เนี่ยลูกรักผมไง โถ่เอ้ย ต้องเอาไปขายแล้วอย่างเงี้ย
それが。
โซเดโนะชิรายุกิ มันมาจริงๆนะมันงานอย่างที่ผมบอกแหละแต่ประเด็นคือมันมาตัวซ้ำอีกแล้วไง สงสัยตู้นี้มันไม่รักผมแล้วอ่ะ สี่ step มาสองตัว เฮ้ย มันจะมาไหมเนี่ย ทำไมไม่ดวงดีเหมือนตอนตู้แอดคินเลยวะ ทั้งๆที่พวกแกก็เป็นควินซี่เหมือนกันทั้งสองตัวเนี่ย ขอจัดการก่อนไหมเอาผองเพื่อนมายืนเรียกก่อน อ่าผองเพื่อนเอาผองเพื่อนมายืนเรียกก่อน สาวๆทั้งหลายจงมาเรียกเหล่าเพื่อนๆแกซะ อันนี้คือเป็นการเอาตัวละครมายืนล่อตัวละครในตู้นะครับ ความเชื่อของแต่ละคน ห้ามลอกเลียนแบบ ก็ว่าไปตามนั้นแหละแต่ step ที่ห้าเนี่ยมันต้องมาละไปต่อไปต่อ อ่า มันต้องมาสักสองตัวดีวะ
使い方次第じゃ
ล่มอีกแล้วมึงมึง
傘ってのも役に立つぞ。
มึงเป็นเชี่ยอะไรกับล่มเนี่ย โอ้ โอ้ล่มเพียบเลยตู้นี้ ไม่อยากได้ล่มแล้วว่า เอาตัวอื่นมา อ๋อเฮ้ย
教えよう。力というのは
ตัวอะไรวะไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ตัวหน้าตู้
こういうものを言うのだ。
เสียงแบบนี้ ท่านผู้นำกูมา ทำไมมีแต่ตัวซ้ำวะเนี่ยโหล ตัวซ้ำเพียบเลย จะเป็นตู้แรกแล้วนั่นเนี่ยที่เลเวลไฟเกลือ ถึงกับว้าวเลยทีเดียว แบบทุกคนดู มีตาแปะ แปะอยู่ตรงด้านขวาบนทุกตัวเลยที่ได้มา โอ้ไม่ไม่นะ คือเราจะได้ตัวหลังตู้จนครบแล้วอะลองคิดดูดิแล้วตัวหน้าตู้ยังไม่มาเลย ได้ตัวหลังตู้มาสี่ตัวละ ยังเหลือห้า step สุดท้ายไม่เป็นไรเราค่อยๆไปทีละนิดทีละนิด ถือว่าเป็นสีสันของเกมแล้วกัน นานๆทีก็จะไม่มีตัวหน้าตู้มาบ้างก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย อืม ชื่นใจเลยสีทอง จบสะบั้น สะบั้นเพชรกูจะหมดแล้วเพื่อน ลางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย ต้องขยับไปก่อนไหม ขยับแบบ เออ เราจะได้อยากได้แกรมมี่นะ อ่า อยาก อยากได้ลิเยนะ อะไรเงี้ย ดูท่าว่าการเอาพวกเหล่าควินซี่มาล่อเนี่ย มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ แต่บินมาสามตัวอย่างนี้ ยังไง
傘ってこんな使い方もできるのね。とっても便利よ。
ล่มอีกแล้ว กูได้สามล่มแล้วนะโหล แก๊งล่มมาครบเลย อะไรวะเนี่ย เลิกเปิดไหม เราได้ครบสามตัวละ <laughs> ไม่ใช่สามตัวหน้าตู้นะ เอาสามตัวแก๊งล่มเนี่ย มันมาครบละ
僕は最後まで。
หยาบคายที่สุด
お前の名は氷輪丸。
เพชรหาเป็นสิบชั่วโมงหายไปในไม่กี่วินาที
逃げ必殺。
เออ เพชรหาเป็นชั่วโมงไม่หายไปไม่กี่วินาทีจริงๆ แก๊งล่มแม่งมาเพียบเลย
僕は。
ตายจริงๆว่ะ เลเวลไฟเกลือครับ แต่ก็ยังดีนะที่เนียวเป็นตัวใหม่ เออ ก็ยังเอามาเป็นตัวคอลเลกชันใหม่ แล้วก็เป็นตัวลิงก์ที่ดีด้วยนะ เนียวเขียวเนี่ยเป็นตัวลิงก์ที่ดีเลยนะ เอาไว้เล่นสายโจมตีปกติได้ เพราะว่า เอ ที เค มันก็สูงด้วย อันนี้เป็นการพูดปลอบใจนะ ถึงแม้จริงๆจะไม่ค่อยเอามาลิงก์สักเท่าไหร่ก็เถอะ ไอ้พวกโจมตีปกติแรงขึ้นเนี่ย เหลือสาม step สาม step สาม step เนี่ยมันต้องมาบ้างละ ไปกันต่อ ใส่ให้แอดคินแนวเขียว ใช่ใช่ แต่ใส่ไม่ลง พี วี พี มันไม่ได้เก่งไง โอ้ ทองว่ะ
さんぷんしか持たねえんだよ。
ฮ่า
ヒーローだからな。
เราได้แก๊งล่มมาสามตัวกับตัวละครหลังตู้อีกสองตัว ซึ่งตอนนี้มันก็เกือบจะตรงเรทละ คือถ้ามึงแบบ หกเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันมาหกตัวเนี่ย step ที่เก้ามันจะไม่มาจริงๆใช่ไหม แตกพ่ายแล้ว เลเวลไฟแตกพ่ายแล้ว ยังไม่ถึงสิบ step เลย สัมผัสนี้มันเกลือ โอ้ นี่มันทะเลสีคราม ออฟป้องกันแทนไงครับ ประดับ <laughs> โอ้ นี่มันทะเลสีคราม มันบินมาตัวเดียวอีกแล้ว อ่ะ ยังดีน้องโอริฮิเมะมาทำให้ชื่นใจนิดนึง
わしの後ろに立っておれ。
เฮ้ย ชี่อะไรวะเนี่ย มึงจะให้ตัวหลังตู้กูมาทุกตัวเลยก็ไม่ไหวนะเลื่อน Skip เลยได้ไหมยังไงก็รู้ว่ามันมาตัวเดียวอยู่แล้ว skip ไปเลยนะ เกลียด เกลียดการที่แบบ พลังของตัวหลังตู้ ผมฟาร์มมาเพื่ออะไรวะสองวันที่ผ่านมาเนี่ย step สุดท้ายแล้ว ไปไปให้สุด แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปลงหอคอยกันต่อ ความเจ็บช้ำนี้ มันต้องมาสักตัวดิ มันต้องมาสักตัว
わしの後ろに立っておれ。
ไอ้เหี้ยเอ้ย ฟาร์มมาเพื่อเกลือ ไม่เอาก็ได้วะ เลิกคุยตู้นี้ไม่เอาละช่างมันจะไม่เปิดอีกละ
敵の敵は見
ผมจะไม่เปิดละ <laughs> ปล่อยผ่านเลยช่วงนี้เพชรก็ล่อยหรอจริงๆคือขี้เกียจทำตัวดาวม่วงด้วยแหละพวกตัวดาวม่วงมันเสียเวลาทำเยอะ เค็มจัด
じゃ。
เป็นตู้แรกเลยที่เค็มขนาดนี้ เดี๋ยวนะผมขอแก้แค้นตู้อีกสักครั้งก่อนเดี๋ยวอัพเนลให้เป็นเวลร้อยก่อน นานาโอ ต้องมาแล้ว step ที่สิบเอ็ด ใครๆก็รู้ว่ามันจะมา step ที่สิบเอ็ด เออ ตามนั้นแหละเราจบ จบไลฟ์ดีกว่า หมดอารมณ์เล่นแล้วอะ <laughs> ตัวหน้าตู้มันต้องมาน่ะ ผมอยากได้อีกสักครั้งหนึ่งอะ มันต้องมาแล้วดิ ผมยังไม่ได้ตัวหน้าตู้สักตัวเลยอะตู้นี้อะกดไปสิบเอ็ดครั้งแล้วอะ ยังไงก็ ก่อนจบไลฟ์ มาก่อนจบไลฟ์ขออีกทีนึง มันต้องมาสิวะสักตัวหนึ่ง อุ้ยลุงมา ลุงมาแล้ว
僕と傘の華麗な舞踏を目に焼き付けておくといい。
ไอ้สัส ไอ้เฮียล่ม ไอ้ไอ้ไอ้พวกตระกูลล่ม มึง หมดคำจะพูดกับตู้นี้จริงๆว่ะ Raid กาชาล่มครับ Raid กาชานี้ไม่ใช่ Raid กาชาตัวละครพันปีนะ เป็น Raid กาชาล่มนะครับ เพราะฉะนั้นใครเปิดแล้วดวงดีก็ขอให้โชคดีใครเปิดแล้วเกลือแบบผมก็ก็นั่นแหละ ขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Level ไฟ นะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันบ๊ายบาย